คำเตือน หากคุณอยู่คนเดียวในบ้าน แล้วได้ยินเสียงกระดิ่งดังกริ๊งกริ๊งตอนกลางคืน อย่าเปิดประตู อย่าแม้แต่จะเดินไปดู ให้หลับตา แล้วท่องนะโมสามจบ แล้วภาวนาว่าอย่าให้มีเสียงเคาะเบาๆดังขึ้น เพราะถ้ามันดังขึ้น เธออาจกำลังยืนอยู่หน้าบ้านของคุณแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของไทย มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า อย่าได้ออกจากบ้านหลัง4 ทุ่ม หากได้ยินเสียงกระดิ่งดังกริ๊งกริ๊งลอยมาตามลมในยามดึก เพราะนั้นไม่ใช่เสียงวัวเสียงควาย หรือเสียงของคนเดินตลาด แต่เป็นเสียงของผีแม่ค้าเดินตลาด ผู้ที่ยังไม่รู้ตัวเองว่าได้ตายไปแล้ว เรื่องทั้งหมดได้เริ่มขึ้นเมื่อ10 กว่าปีก่อน ป้าแสงดาว แม่ค้าขายของชำในตลาดเช้าของหมู่บ้าน เป็นหญิงวัยกลางคนที่ทุกคนรัก เธอจะเข็นรถเข็นขายของเล็กๆ เดินจากบ้านไปยังตลาดตั้งแต่ตี 4ของทุกวัน พร้อมกระดิ่งผูกไว้หน้ารถ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าแม่ค้ามาแล้ว แต่ในเช้าวันหนึ่ง ป้าแสงดาวไม่มาที่ตลาด เวลาก็ผ่านไปจนสาย ก็ไม่มีใครได้ข่าวจากเธอ เพื่อนบ้านจึงได้เข้าไปดูที่บ้าน ก็พบว่าไฟในบ้านยังเปิดอยู่ ประตูได้แง้มเอาไว้ และของขายยังวางอยู่ในรถเข็นเหมือนเดิม พร้อมจะออกไปขายที่ตลาด แต่ที่น่าตกใจก็คือ ป้าแสงดาวได้หายตัวไป เหลือไว้แต่เพียงรอยเลือด ที่ได้ลากยาวจากห้องครัว ไปสิ้นสุดที่หน้าบ้านของเธอ ตำรวจและชาวบ้านก็ได้ช่วยกันตามหาเธอเป็นอาทิตย์ แต่ก็ไม่เคยมีใครพบแม้แต่ร่างของเธอ นับแต่นั้นในทุกคืนวันพระหลัง4 ทุ่ม จะมีคนในหมู่บ้านได้ยินเสียงกริ๊งกริ๊งของกระดิ่งหน้ารถเข็น ซึ่งเสียงนั้นก็ได้ลอยมาตามลม แม้จะไม่มีใครอยู่บนถนนก็ตาม เด็กๆบางคนก็เคยแอบชะโงกออกมาดูจากหน้าต่าง และได้เห็นกับเงาคนเดินผ่านไป พร้อมกับรถเข็นขายของ แต่ว่าไม่มีเท้า ไม่มีเงา มีเพียงแต่เงาดำที่เรือนราง บางคนได้เล่าว่าเคยเผลอเปิดประตูออกไป เพราะนึกว่าแม่ค้าขายของดึก พอประตูเปิดก็ได้กลิ่นเลือดสดๆลอยเข้าจมูก และเห็นหญิงแก่คนหนึ่ง ยืนอยู่กับรถเข็นเปื้อนเลือด ยิ้มทั้งที่ไม่มีฟัน และพูดว่า ของสดๆจ้า เหลือแค่หัวสุดท้ายแล้ว สนใจจะเอาไหม โดยคนที่ได้พบเจอนั้น มักจะมีอาการป่วยหนัก ฝันเห็นผู้หญิงแก่เดินตาม และในฝันนั้น เสียงกระดิ่งก็จะดังไม่หยุด จนสุดท้าย ผู้ฝันจะได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆตอนตี 3 ก่อนที่จะพบว่ามีรอยเลือดหยดเป็นทางมาจากหน้าบ้านของตัวเอง ชาวบ้านจึงได้ร่ำลือกันว่าป้าแสงดาวยังวนเวียนขายของอยู่ เพราะว่าได้ตายไปทั้งที่ยังห่วงหน้าที่ของตนเอง และก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นไม่มีลูกค้าอีกแล้ว เพราะว่าลูกค้าทุกคนของเธอ ก็ได้ตายลงไปหมดแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องเสียงกระดิ่งยามดึก ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ